ช็อกหนักมาก บอสณวัฒน์ปลดฟ้าผ่านางงามดังถอดจากซีรีส์ กลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบอสณวัฒน์ได้สั่งปลดยุวเฟน ยุวพรทรงงาม มิสแกรนด์กรุงเทพ สองพันยี่สิบสี่ และรองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เจ้าตัวได้ไลฟ์สด พูดถึงเวทีนางงามคู่แข่งอย่าง Miss Universe Thailand โดยเธอได้เผยว่าเคยคิดอยากจะสมัครเวทีดังกล่าว และเป็นเวทีที่มี passion มี energy ที่แรงมาก เป็นสายสะพายของไทยแลนด์ต้องเป็นความหวังของคนทั้งประเทศ หรือมิสแกรนด์ความแตกต่างคือมิสแกรนด์มีความสนุกสนาน แต่ เอ็ม ยู ที Mindset ทัศนคติเดินออกมารู้เลยว่าทัศนคติมันได้ นอกจากนี้เธอยังกล่าวชื่นชมปวีสุดา รูอิน และเคาะมงคนมองว่าเป็นโอปอ กับนาทาเลียด้วย โดยในเวลาต่อมาณวัฒน์ได้ออกมาโพสต์สตอรี่ว่าหายสงสัยกันหรือยังว่าทำไมไปไม่ถึงห้า และคนที่ไม่มี mindset คือตัวคุณ ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีความเหมาะสม ไม่รู้จักกาลเทศะ ยุวเฟนได้ออกมาขอโทษบอสว่าคิดน้อยเกินไปไม่นึกถึงบอสและองค์กรขอยอมรับผิดและขอโทษจากใจ หลังจากนั้นณวัฒน์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทาง เอ็ม จี ไอ ขออนุญาตถอดตัวน้องยุวเฟนออกจากบทเบล ในซีรีส์เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิม และจะแคสใหม่ ต้องยอมรับว่าสิ่งที่น้องพูดไม่เหมาะสม จะลองทวนฟังกี่รอบก็แล้วแต่คนที่ผิดคือเด็กของเรา เพราะไม่น่าที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไม่ว่ากรณีใดก็ตาม รวมถึงตำแหน่ง Face of Beauty Thailand สองพันยี่สิบสี่ น้องก็จะไม่ได้ไปออกแล้ว ทางบริษัทไม่อยากจะส่ง เพราะน้องไม่ได้รู้สึกภูมิใจอะไรกับมิสแกรนด์มากมาย ก็แค่จอยๆขำๆบันเทิงสนุกสนาน ก็อยากให้น้องใช้ mindset ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ครับ ก็เป็นอันว่าถูกปลดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยณวัฒน์บอกว่า หายสงสัยกันหรือยังว่าทำไมเข้าไม่ถึงคนที่ห้าและไม่มี mindset คือตัวคุณ ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่มีความเหมาะสม และไม่รู้กาลเทศะนั่นเองค่ะ และรวมไปถึงตำแหน่ง Face of Beauty Thailand สองพันยี่สิบสี่ ก็จะไม่ได้ไปออกแล้ว เพราะทางบริษัทไม่อยากจะส่ง เพราะเชื่อว่ายุวเฟิร์นไม่ได้มีความภูมิใจอะไรกับมิสแกรนด์มากมายนั่นเองค่ะ